สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขร้านทอง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาทั้งสองตัวเลยนะครับ อาจารย์ให้ห้ากับหกมา หวยออกหกห้าสองทุกท่าน งวดก่อนก็จะประมาณนี้ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับ คือใบฝั่งทางขวาร้านทองให้หกกับแปดทุกท่านงวดใหม่ จัดไปครับ รอลุ้นกันเนาะตัวไหนจะมาวิน หรือว่าจะมาทั้งสองตัว ลองนำไปเก่งกันดูครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ได้หกกับแปดทุกท่าน ต่อมาครับเด่นบนของอาจารย์วันชัยอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขเด่นเจ็ดตัวก็จะมีเจ็ด สาม หก ศูนย์ สี่ สอง เก้าทุกท่าน เด่นบนร้อยสิบหน่วย เจ็ด สาม หก ศูนย์ สี่ สอง เก้า ตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์วันชัยใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่าง เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีหก สาม ห้า สอง สี่ เก้าแล้วก็แปดทุกท่านเจ็ดตัวด้วยกันเนาะ หก สาม ห้า สอง สี่ เก้าแล้วก็แปดครับ แนวทางเด่นล่างสิบหน่วยล่าง อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์วันชัยใบนี้เป็นข้อมูลสรุปบทล่างของอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางชุดสามตัวมาสามชุดด้วยกัน ก็จะมีหก เจ็ด สี่ หก สาม สี่แล้วก็หก เจ็ด สาม สองตัวได้เจ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ด สาม หก สาม หก เก้า เก้า สามแล้วก็เก้า สี่ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์สรุปบทล่างมาให้ วันที่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปต่อครับ ต่อมาครับ อัปเดตแนวทางร้อยสิบหน่วยของหนุ่มขอนแก่นสักนิดหนึ่งทุกท่าน ใบแรกที่อาจารย์ให้มาครับก็คือสี่หนึ่งห้าใบนี้ผมลงให้ไปแล้วก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมอาจารย์แจ้งยกเลิกมานะครับ เปลี่ยนจากเลขห้าเป็นเลขแปดทุกท่าน ตามนี้ครับใช้เป็นใบฝั่งทางขวาแทน ร้อยสิบหน่วยของอาจารย์งวดใหม่ได้สี่หนึ่งแปดเอาใบนี้ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านไปเก็งกันดูเนาะตัวไหนจะมาตำแหน่งไหน ต่อมาครับหลักสิบบนของแอสตาง งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน อยู่ตรงนี้ครับงวดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันที่ชัดเจนครับแนวทางหลักสิบบน ต่อมาครับสนบนเลขคู่นะครับงวดใหม่แนวทางของแอดโจอี้ สนบนเลขคู่ของอาจารย์ได้ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดทุกท่าน ศูนย์ สอง สี่ หก แปด แนวทางของแอดโจอี้ครับ ต่อมาสนบนเยาวรุ่น เลขเด่นสามตัวงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเลขห้านะครับอยู่ตำแหน่งหลักสิบ แล้วก็แถมหลักร้อยมาด้วยครับมีเลขหก สองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกสนบนของอาจารย์ได้หนึ่งศูนย์เก้าทุกท่าน ใครรอมารับไปครับสนบนเยาวรุ่นได้หนึ่งศูนย์เก้า ต่อมาครับแนวทางของแอสซังคนขี้ตัว อาจารย์บอกว่าวิ่งบนที่เลขหนึ่งทุกท่าน วิ่งบนที่เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ เลขชุดฟันของอาจารย์ก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับให้มาทั้งหมด สองแถว ล่างสุดเป็นข้อมูลชุดฟันของอาจารย์ครับ อาจารย์ฟันมาที่หนึ่งหนึ่งแปดกับห้าหนึ่งแปดทุกท่าน ตามนี้ครับหนึ่งหนึ่งแปดกับห้าหนึ่งแปด วันที่อยู่ด้านบนครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของแอสซังคนขี้ตัว ต่อมาครับเด่นล่างของแอดดังเม็ดทรายเลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ได้เก้า หนึ่งศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับแนวทางเด่นล่างของอาจารย์ ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถัดมาแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะแนวทางของอาจารย์ ได้สี่หกสองทุกท่านสี่หกสอง อยู่ตรงนี้ครับ เก่งกันดูนะครับตัวไหนจะมาวิน สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านบนก็จะมีแนวทางอาจารย์ใจดีครับจับ เข้าคู่มาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะทุกท่าน ก็จะได้สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า อาจารย์บอกว่าแน่ที่สอง เก้ากับหก เก้าครับอัดไปที่หก เก้านะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ต่อมาปักเทียนชัยเลขเด็ดล่างห้าตัวของอาจารย์ ได้สอง สี่ หกขออภัยครับได้สอง สี่ ห้า หก แปดทุกท่านสอง สี่ ห้า หก แปด ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสอง หก แปดครับ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน แนวทางของปักเทียนชัย ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแอดกรมเกตนุช ใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์บอกว่าล่างเน้นรวยวิ่งเลขเก้า ชุดเดียวของอาจารย์ก็คือเก้า สี่ ส่วนใบฝั่งทางขวาสองตัวเน้นๆอาจารย์บอกว่าเก้า สี่ทุกท่านเก้า สี่ แนวทางของแอดกรมครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดคนชอบหวย งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน ไล่เลียงดูได้ครับสองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลของอาจารย์ตามที่เห็นครับ ก็จะมีสามศูนย์ สามหก ศูนย์ห้า ตรงนี้มีแปดห้า แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดทุกท่าน จัดไปครับสามศูนย์ สามหก ศูนย์ห้า แปดห้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก่งกันดูเนาะชุดไหนจะไปบนชุดไหนจะลงล่าง ต่อมาครับเด่นบนหลักร้อยของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เลขสอง ไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขเก้าทุกท่านได้เลขเก้า มาต่อกันที่ชุดสรุปบนของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาแอดรัชนกสรุปบนมาให้ ผิดไปตัวเดียวทุกท่านใกล้เคียงอยู่เนาะ อาจารย์ให้สองศูนย์ห้า สองศูนย์หกมาครับ หวยออกหกห้าสองผิดไปตัวเดียว งวดก่อนก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวาครับ หนึ่งทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์สรุปบนมาให้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ ชุดสามตัวของอาจารย์มีอยู่ทั้งหมดหกชุดนะครับอาจารย์ตีกรอบมาให้สามชุด ก็จะมี เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าสามห้า ทุกท่าน ชุดที่อาจารย์ตีกรอบมาให้ อีกสามชุดก็มี เก้าศูนย์ห้า เก้าหกห้า เก้าหนึ่งห้า ชอบชุดไหนก็ นำไปเก็งกันดูครับ ขยับลงมาด้านล่างเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับอาจารย์ให้มา สี่ชุดทุกท่านมี หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์ห้า สามห้า เน้นมาสองชุดก็คือหนึ่งห้ากับสามห้าทุกท่าน สรุปบนแอดรัชนกมีโชค ใบนี้เป็นข้อมูลล่างชุดเต็มของแอดนานา อัปเดตแนวทางของอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ ผมได้มาเป็นรูปแบบนี้ทุกท่านรูปแบบดั้งเดิมที่มีเลขดับมาด้วย วันที่ถูกเปลี่ยนนะครับเป็น สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นงวดใหม่ทุกท่าน ส่วน แนวทางที่อาจารย์ ให้มาเป็นรูปแบบใหม่นั้นยังไม่เจอนะครับคุณผู้ชมยังไม่เจอเนาะได้มาแต่รูปแบบนี้ก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมก่อนเผื่อชอบกัน ถ้าไม่มีการอัปเดตก็ใช้ใบนี้นะครับทุกท่าน ประมาณนี้เนาะอัปเดตแนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานาครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสรุป ของอาจารย์คมนะครับสรุปเน้นชุดเด่นงบน้อยจัดชุดนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีห้าสอง เข้าสองตัวบนตรงๆเป๊ะๆเลยครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก จัดไปทุกท่านชุดเน้นงบน้อยจัดชุดนี้ ข้อมูลชุดสามตัวครับข้อมูลแถวบนของอาจารย์ สามตัวได้ห้าเจ็ดสอง สองตัวก็ห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดสอง แถวที่สองได้สามเจ็ดห้านะครับ สองตัวได้เจ็ดสามสามห้าแถวที่สามแถวสุดท้าย แนวทางของอาจารย์ได้สามขออภัยครับได้เก้าสามห้าเก้าสามแล้วก็เก้าห้าทุกท่าน ก็จะมีตัวกันเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงนี้ครับอาจารย์บอกว่ากันศูนย์ห้าแล้วก็กันแปดห้า จัดไปครับงบน้อยจัดชุดนี้ของอาจารย์คม ต่อมาใครรอแนวทางเลขตารางของอาจารย์มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเชียวมีห้าสองหกทุกท่านห้าสองหก สองตัวล่างก็มีห้าห้าเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์คือตารางฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้ห้าสองเก้า ตรงกลางได้หกสามศูนย์ข้างล่างได้เลขเจ็ดตัวเดียว แนวทางเลขตารางของอาจารย์คม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ